สวัสดีครับ ป้าน้อยอีสานอินดี้ครับ มื้อนี้ก็สิมาเพาะกบครับ ผมก็ได้เลือกแม่พันธุ์ใส่กระสอบไว้แล้วครับ นี่ครับ ตัวแม่ ตัวผู้ครับ ตัวแม่ 12 ตัวผู้ 12 ครับ ป้าครับ มาเบิ่งตอนเอาลงบ่อเลยครับ ผมก็ปล่อยแม่พันธุ์ลงก่อนครับ นี่ครับ อ่างที่ซักซ่ากับแม่พันธุ์ ครับ ปล่อยไป 12 ตัว ตัวผู้ผมก็สิปล่อย 12 ครับ ตัวผู้ผมก็ได้เอาลงแล้วครับ ตัวผู้ก็ 12 ตัวแม่ก็ 12 ครับ ครับ ตัวผู้ ตัวผู้กับตัวแม่ยุ่ยลื่นกันครับ ไปเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นโคมหรือบ่โคมครับ ครับ เบิ่งกบครับ ครับ โคมหนึ่งครับ โคมแล้วครับ นี่ครับ โคมหนึ่งครับ กำลังโคมครับ นี่ครับ กำลังโคมกันครับ นี่ครับ โคมที่สองครับ โคมสามครับ ครับ อันนี้กำลังหาคู่กันครับ ครับ รอเบิ่งพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ โคมแต่บ่ไข่ครับ กบประมาณปีหนึ่งครับ ครับ บ่มีไข่ครับ มีแต่โคมกันซื่อๆครับ กบก็ได้ขวบแล้วครับ สปริงเกอร์ผมก็เฮ็ดแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ไข่ครับ กบก็ได้ประมาณปีหนึ่ง แต่ไผมีแนวทางที่มันไข่ก็ช่วยคอมเมนต์มาได้เด้อครับ ผมจึงสิได้เอาสูตรไปใส่ครับ นี่ครับ จะขอบพระคุณหลายๆครับ ไผมีแนวทางให้มันไข่ครับ แต่นี่ก็ยังโคมกันอยู่ครับ บ่ไข่บ่หยังครับ เปล่าๆครับ ขุนเทียมผมก็เฮ็ดแล้ว แต่ก็ยังบ่ไข่ นี่ครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อครับ เฮ็ดให้มันไข่นะครับ ป้าน้อยอีสานอินดี้ก็บ่ประสบความสำเร็จครับ มื้อนี้ก็ขออภัยครับ บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ